สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาเช็คเครื่อง Xiaomi Redmi Note 10 4G นะครับ Note 10 มันมี 4G กับ 5G ในคลิปวิดีโอเป็น 4G นะครับ ตัวนี้จะซ่อมแพงกว่า 5G นะ ตัวนี้เป็นจอเก่านะครับ อาการเสียก็คือทำตกมาแล้วก็จอมันแตกเนี่ยครับ จะมีรอยแตก ข้างในจอ ที่เป็นเส้นๆแบบนี้ครับ พอจอแตกปุ๊บก็ทำให้จอเสีย แล้วมันก็ไม่มีภาพนะครับ ใช้งานไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็คือจอใหม่ที่ได้ทำการใส่เข้าไปแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้แล้ว จะลองทดสอบจอให้ดูนะครับ จอเป็นจอ LED นะครับ จะมีจอธรรมดากับจอ LED LED จอก็จะบางสีสันสวยงามนะครับ นี่ ที่ผมลองทดสอบดูอยู่ก็คือ ระบบสัมผัสนะครับ ถ้ามันสัมผัสได้ก็จะสัมผัสได้ทั่วหน้าจอแบบนี้ครับ สัมผัสได้ ลองให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยสัมผัสได้นะครับ ต่อไปดูที่สีจอครับ นี่คือสีจอที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเห็นเป็นคลื่นๆในคลิปวิดีโอเป็นเพราะว่าจอ LED ความถี่มันสูงนะครับ เวลาถ่ายคลิปวิดีโอมันจะเป็นแบบนี้แหละ แต่เวลาเรามองด้วยตาเปล่า ตาคนธรรมดาจะมองไม่เห็นนะครับ มันก็จะสวยไปเลย นี่ครับ จอที่เปลี่ยนไป ปุ่มเมนูกดได้ ย้อนกลับกดได้ โฮมกดได้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ครับ ปุ่มลดเสียง กดได้ครับ ตัวสั่น สั่นครับ เครื่องสั่น ปุ่มล็อกหน้าจอครับ ใช้งานได้ครับ แฟลชครับ ไฟฉาย ใช้งานได้ครับ เนี่ยบลูทูธกับ Wi-Fi เปิดอยู่นะครับ Wi-Fi สัญญาณจากซิมบลูทูธใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบกล้องครับ นี่กล้องด้านหลังนะครับ อันนี้ กล้องอีกตัวหนึ่งครับ กล้องมุมกว้าง อันนี้กล้องอีกตัวหนึ่งครับ กล้องมุมซูม นะครับ ใช้งานกล้องได้ทุกตัวนะครับ นี่วิดีโอ ครับ วิดีโอมุมกว้าง วิดีโอมุมซูม ครับ ใช้งานกล้องได้ทุกตัวนะครับ ต่อไปกล้องหน้าครับ นี่ครับ นี่กล้องวิดีโอนะครับ อันนี้กล้องแบบรูปภาพ ใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบการ บันทึกเสียงครับไมโครโฟนนะไมโครโฟนของเครื่อง ฮัลโหลเช็คไมโครโฟน1 2 3ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คบันทึกเสียงเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็ค เราก็เข้าไปฟังเลย ฮัลโหลเช็คไมโครโฟน1 2 3ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คบันทึกเสียงเช็คไมโครโฟนฮัลโหลเช็ค ใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับทดสอบระบบการชาร์จ นี่เสียบสายชาร์จนะครับ ชาร์จเข้านะครับแล้วก็ขึ้นชาร์จด่วนด้วยครับ fast charge ชาร์จด่วนคือชาร์จเร็วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วใช้งานได้แล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ